สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เรากลับมาพบกันอีก นะครับกับรายการดาราวาไรตี้ทีวีบันเทิงซึ่งพบกับกับผมนะครับผู้ท่าน้ำนนท์ผู้ดำเนินรายการนะครับและในวันนี้ก็ตรงกับวันที่สองพฤษภาคมนะครับสองห้าหกเจ็ด Daravariety ทีวีบันเทิงก็มีผลิตภัณฑ์สินค้ามากมายนะครับที่จะมานำเรียนให้กับท่านผู้ชมได้ชมนะครับและที่สำคัญก็คือ ออกอากาศ on air อยู่ที่ บริเวณขอโทษนะครับบริเวณ แยกแครายนะครับซึ่งเป็นสำนักงานของ Daravarietyทีวีบันเทิงครับฉะนั้นถ้าเกิดท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่มีความประสงค์ต้องการที่อยากจะเข้ามาชมมาเยี่ยมในรายการก็ขอเชิญนะครับและที่สำคัญก็คือทั้งนี้ทั้งนั้นต้องกราบขอบคุณนะครับทางดรสมมาตรพึ่งจันดุมนะครับซึ่งเป็น ประธานสมาพันธ์นักข่าวนานาชาติเพื่อสังคมนะครับก็อำนวยความสะดวกให้กับการออกอากาศ on air ในครั้งนี้นะครับ ก็อยากจะขออนุญาตกราบเรียนให้กับทางท่านผู้ชมได้ทราบนะครับว่าวันนี้ทาง Daravariety นั้นได้มีโอกาสนำผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับมามอบให้กับท่านผู้ชมและนำเสนอให้กับท่านผู้ชมได้ทราบกันนะครับว่ามีผลิตภัณฑ์สินค้าอะไรบ้างนะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือว่าถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่มีความประสงค์ต้องการที่อยากจะนำผลิตภัณฑ์สินค้าของท่านนั้นมาเผยแพร่หรือประชาสัมพันธ์ก็ขอเรียนเชิญได้นะครับที่สำนักงาน Daravarietyทีวีบันเทิงนะครับยินดีรับใช้ท่านทุกเวลานะครับครับวันนี้ตามที่ท่านได้เห็นอยู่ด้านหน้านี้นะครับนั่นก็คือผลิตภัณฑ์หงทองนะครับซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าได้รับความนิยมอยู่ในขณะนี้นะครับถามว่าผลิตภัณฑ์ของของหงทองนั้นมีอะไรบ้างครับก็อย่างที่ท่านได้เห็นนะครับนี่ก็คือกล่องกาแฟนะครับเป็นกาแฟที่ทานเข้าไปแล้วก็รสชาติก็เหมือนกับที่ทุกๆท่านชอบดื่มกาแฟตอนเช้าๆอร่อยมากนะครับผมและก็ยังมีผลิตภัณฑ์สินค้าตัวนี้นะครับนี่ก็คือ ยาสีฟันหงทองนะครับใช้ดีมากเพราะผมก็ใช้แล้วนะครับผมและที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือ นี่ครับหงทองนะครับผมครีมนวดผมหงทองนะครับนี่ขออนุญาตนะครับได้อ่านเพราะเออตรงนี้มัน ตัวหนังสือมันแนวตั้งต้องเป็นอย่างนี้แนวนอนท่านผู้ชมเห็นไหมครับนี่ผลิตภัณฑ์หงทองนะครับยังมีอีกมากมายนะครับที่สำคัญที่สุดเลยไฮไลท์ของ ผลิตภัณฑ์สินค้าที่มาวางอยู่ตรงนี้นี่ครับท่านผู้ชมนี่นี่รางวัล เห็นไหมฮะนี่คือรางวัลถ้วยรางวัลนะครับที่ได้รับ รางวัล มาการันตีให้นะครับผมฉะนั้นก็อยากจะบอกขออนุญาตให้กับท่านผู้ชมได้ทราบนะครับว่าผลิตภัณฑ์โหมทองนั้นใช้ดีนะครับส่วนจะดียังไงนั้นก็ต้องขอให้ท่านผู้ชมได้ลองซื้อนะครับท่านใดสนใจที่อยากจะซื้อก็สามารถติดต่อมาทางรายการได้นะครับ รายการของดาราวาไรตี้เราก็จะกลับมาพบกับท่าน ทุกวันพฤหัสนะครับซึ่งวันนี้เป็นวันที่สองพฤษภาคมนะครับสองห้าหกเจ็ด ครับก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับที่อยากจะนำเรียนให้กับท่านที่สำคัญที่สุดต้องกราบขอบคุณทางสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีกราบขอบคุณทางดรสมมาตรพึ่งจันดุมนะครับแล้วถ้าเกิดหลายท่านอยากจะติดตามในภายหลังก็สามารถเข้าไปได้ในที่ช่องของดาราวาไรตี้ Channel นะครับพิมพ์คำว่า ดี เอ นะครับ อาร์ เอ นะครับ วี เอ นะครับ อาร์ ไอ อี ที วาย ซี เอช นะครับนั่นก็คือดาราวาไรตี้ทีวีบันเทิงครับวันนี้ต้องขออนุญาตกลับลาไปก่อนนะครับกราบขอบคุณครับสวัสดีครับ